ห้า ทัศนคติที่ดีในการดำเนินชีวิตค่ะ ถ้าเกิดเรานะคะต้องการจะมีชีวิตที่ดีค่ะ เราก็ต้องมีทัศนคตินะคะในการที่จะมองโลกนะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะ ข้อหนึ่งเนี่ยนะคะที่จำเป็นต้องมีค่ะ ก็คือเราต้องรู้ว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ perfect ค่ะ เราก็เดินหน้านะคะ แล้วเรารู้ว่าทุกอย่างค่ะ เราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็พยายามทำให้ดีขึ้นนะคะ และแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้นะคะ เราก็จะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นค่ะสองนะคะ ก็คือคนเราอาจจะต้องพบเจอความผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ไม่มีใครนะคะที่สมหวังในทุกเรื่องค่ะ เราเรียนรู้จากความผิดหวังเพื่อที่ทำให้เราค่ะ ได้พัฒนาตัวเอง วางแผนอะไรหลายๆอย่างค่ะ ที่เราจะเติบโตต่อไปได้นะคะ สามค่ะ ก็คือความสำเร็จไม่จะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักล้มเหลว คือขั้นตอนไปสู่ความสำเร็จอะค่ะ ทุกคนก็ต้องพบเจอความล้มเหลวเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่เราสามารถที่จะเติบโตได้ค่ะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองค่ะสี่ค่ะ ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่เคยเกิดขึ้นค่ะ ก่อนที่จะลงมือทำ ถ้าเราลงมือทำหลายๆอย่างได้นะคะ เราเริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ และแน่นอนค่ะ การลงมือทำนะคะ จะนำไปสู่การพัฒนา และก็พัฒนาศักยภาพของเราให้ดีขึ้นค่ะ ห้าค่ะ การเรียนรู้ไม่มีวันที่สิ้นสุด แล้วก็เราไม่ได้รู้ทุกไปทุกเรื่องนะคะ ถ้าเราตระหนักถึงตรงนี้ค่ะ เราก็จะมีความใฝ่รู้นะคะ ที่จะศึกษาหาข้อมูล แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น ห้า ทัศนคติที่เราควรมีเพื่อชีวิตที่ดีค่ะ ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ ส่งพลังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ในการที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ค่ะ อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ